หอมกรุ่นของกาแฟ บดใหม่ๆ หม้อต้มกาแฟ moka pot อร่อยด้วยกันตอนเช้าๆครับ มาดื่มกาแฟด้วยกันตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆกับ การดริฟกาแฟกันครับ บรรยากาศเย็นสบายตอนเช้าครับ พระอาทิตย์ขึ้น แค่อยู่ที่บ้านเราก็ดริฟกาแฟได้แล้วครับ